สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฮะเราอยู่ในช่อง Bank Kung Mi นั่นเองวันนี้เป็นจะพาทุกคนมาเล่นเกม D Slide เองวู้ฮู้จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยวู้ฮู้ อ่ะขอเต้นก่อนอะชะเงอะอะชะเงอะอะเงอะอะเงอะอะเงอะฮิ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  ไปดูเลย มาอย่างแรกทุกคนเราก็จะขอเลือกงานก่อนเลยแล้วก็จะรับงานกับคุณป้าแล้วกันนะทุกคนมา ทำการรับงานไปทุกคนพอเรารับงานแล้วใช่ไหมเราก็ทำการทำความสะอาด ไหนว่ากล่องอยู่ไหนเฮ้ยอันนี้อะไรอ๋อกล่องทุกคนมาแล้วก็ทำการทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นออกแล้วก็ทำการ ทาสีตกแต่งนู่นตกแต่งนี่ทุกคนแล้วก็ขอเลือกเป็นสี สีนี้แล้วกันนะ สีแบบน้ำเงินพาสเทลมั้ง แล้วก็จะขอเลือกเป็นสีนี้นะทุกคนหรือไม่ก็สีน้ำเงินอะไรเนี่ยมาเราโต๊ะก็สีดำอยู่แล้วล่ะ ส่วนเก้าอี้ก็ต้องสีเทานี่ และอีกโต๊ะหนึ่งก็ต้องเหมือนกันไม่ใช่อีกเก้าอี้หนึ่งสินะทุกคนมาณวินาทีนี้เราก็ทำการเอ้ยแก้ว ไม่รู้ทุกคนแก้วใช้ทำอะไรมีแก้วแล้วน่าจะเป็นแบบ พวกร้านกาแฟหรือเปล่า อาจจะเป็นร้านกาแฟก็ได้ทุกคน มาอันนี้มีโอ้โหอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ที่หั่นมั้ง มาแล้วก็โอ้โหแก้วเยอะมาก โอ้โหทุกคนดูดิ แก้วเยอะมากเราจะวางไว้ที่ไหนแล้วเนี่ย งั้น แบงค์คิดว่าเราเนี่ยควรไปจัดการเรื่องอื่นส่วนอันนี้ก็อะไรนี่ ฮะ อะไรอะ มีแก้วอีกแล้วทุกคนมา เหมือนกระป๋องนั้นจะเป็นกระป๋องพวกกาแฟมั้งไม่รู้ทุกคนใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาบอกทีนะว่ามันคืออะไรกัน ทุกคนมาอันนี้ก็น่าจะเป็นเกมนะไม่ใช่เกมสิน่าจะเป็นเกมแบบ เกมกดปุ่มนู่นนั่นไม่รู้ทุกคนชื่อเกมอะไรงั้นเขาเรียกเกมนี้ไปก่อนแล้วกันนี่ก็ทำการโอ้โห ว่าแล้วเครื่องทำกาแฟ นี่เครื่องทำกาแฟทุกคนนี่ก็มีแบบเยอะมากดูทุกคนดู โอ้โห ที่หั่นมาอีกแล้ว ต่อไปก็นี่นั่นทุกคนนี่ แก้วอีกแล้วเหรอ แก้วมีเยอะจังอะ แก้วมีเยอะเกินไปไหมอะ เฮ้ยแก้วมีเยอะเกินไปแล้วนะฉันว่าอะทำการจัดเรียงให้ถูกระดับนะทุกคน เหมือนอันนี้เราจะวางไปข้างๆที่ทำกาแฟทุกคนนี่ก็จะเป็นคอมนะ งั้นขอขยับพื้นที่หน่อยแล้วกันนะโอ้โหโอ้โห รู้สึกแบบเบียดมากเลยทุกคนคอมเนี่ย มาอันนี้ก็จานนะจานมาขนมเหรอ เขาให้วางขนมหรือเปล่า แต่ไม่เห็นมีขนมเลยอะท่านผู้ชม มานะวินาทีนี้เราก็สังเกตเห็นเลยนะว่า มันมีกล่องอันนี้อยู่เยอะๆมากเลย แต่แบงค์คิดว่ามันมีผงชาน่าจะเยอะกว่านี้นะท่านผู้ชมมาณวินาทีนี้เราก็ทำการเก็บจานแล้วก็เก็บอะไรนะกระป๋องมั้ง ไม่รู้ว่าทุกคนเรียกอะไรดี เรียกกระป๋อง เรียกกระป๋องมันก็ดูยังไงอย่างนั้นอะเรียกกระป๋องก็เรียกกระป๋อง มาทุกคนมา ยังไงอะโอ้โห จานเนี่ยมันก็ไม่มีที่วางหน่อยเหรอ แปลว่ามันต้องมีที่วางบ้างแหละ เออ จานอะแต่ว่าตอนนี้คน นี่ก็คือโคมไฟนะทุกคนนี่โคมไฟตั้งไว้ไหนดีวะ เอ้ย ตั้งไม่ได้อะเอ้ย ตั้งตรงไหนดีอะตั้งตรงนี้ปะตั้งตรงนี้ก็ดูยังไงอะเออตั้งตรงนี้แล้วกันนะ คนนี้ก็จะเป็นอะไรนี่ ตั้งไว้ตรงพื้นก่อนแล้วกันนะ อันนี้น่าจะเป็นไมโครเวฟแน่เลยนะทุกคน เราก็ทำการเอาไมโครเวฟไปวางไว้นะทุกคน แล้วทีนี้เราก็ทำการนี่ เอารูปภาพไปวางไว้นะทุกคนตามที่นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วทีนี้เราก็ทำการไมโครเวฟลงไปนะทุกคนมา ต่อไปกันเลยมา ต่อไปทุกคน โอ้โห ในที่สุดมันก็มีสักที มาทุกคนเราก็ทำการเอาจานไปวางไว้ จึ๊บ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 ถ้วยด้วย โอ้โห ทุกคน อันนี้ผงชาเราก็เอามาไว้ด้านบนเลยนะ โอเค มา พอเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน นี่ก็มีรูปภาพมาอีกแล้ว เราก็ทำการแปะไว้ตรงนั้นเลยนะ แล้วทีก็มีแผ่นเสียงซีดีอีกแล้วเหรอ โอ้ยวางไว้ไหนไม่ได้อะอ้าว วางยังไงล่ะทีนี้ โอ้โห วางกับตาเลยนะสรุป โอ้โห อะไรเนี่ย อันนี้คลิปนี้จะยาวไหมเนี่ย โอ้โห รู้สึกว่าถ้วยเนี่ยมันก็เรียกของพูดจะว่าเลยนะ ว่าเออ ได้แล้วทุกคนมา พอได้เสร็จแล้ว โอ้ หมดแล้ว ทำการตรวจเช็คเลยแล้วกัน เดี๋ยว โอเค ตรวจเช็คเลย เอาละทุกคน เราก็เสร็จแล้วนะทุกคน มา ในเวทีนี้ โอ้โห เราได้ขลุ่ยเหรอ ขลุ่ยเหรอ เอาละเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Bank Kung Mi ด้วยนะ วันนี้เกมดีสไลด์และแบงก์ก็ขอตัวลาไปก่อน บุยบุยจ้า เอาล่ะ ขอวางขลุ่ยก่อนนะท่านผู้ชมนะ จะวางไว้ที่ไหนดีนะ วางไว้ตรงนี้ก็ยังไงอย่างนั้นเนี่ย ทุกคน ขอวางไว้ตรงเตาผิงไฟหน่อยแล้วกันนะ เอาล่ะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบายจ้า